ผมจะเสมอไม่ควรจะเล่นแต่ถ้าหากจะเล่นนะพี่ชาย
ถ้าคุณฝากเงินแล้ว อย่าลืมเข้าไปที่ Give Away แล้วก็ใส่โค้ด PDN ผมบอกเลยว่าคุณมีสิทธิ์ลุ้นรับ แล้วก็รอ Medusa M4 Hound Butterfly Knife ถุงมือต่างๆ ปืนเล็กๆ น้อยๆ ทุกอย่าง ทุกคนมีสิทธิ์
ถูก
เพียงฝากแค่4ดอล5ดอล15 ดอลอะไรเงี้ย มีสิทธิ์ลุ้นรับ
ใช่ครับ
แล้วคุณฝากใส่โค้ด PDN นี่คุณได้ทันที 20%ด้วยนะ
ถูกครับ
ทุกอย่างมันดีไปหมด
จริงหมด
มันไม่ดีอย่างเดียว ผมชวดเด็กเอ็นไปคลิปเมื่อวานเนี่ย ตอนนี้คุณแป๊ะค่อยโอกาสแก้ตัวไปแล้วนะ2คลิปละ แล้วเหลือกล่องอะไรที่คุณแป๊ะพูดถึงไว้
มันคือช่องโหว่
จริงๆ
ของเว็บไซต์คีดับ
จริงๆผมควรมาเสียงที่แบบว่ามีความสุขกว่านี้
พี่
เพราะผมค้างอยู่ค้างเรื่องน้องพายอยู่ไง
อันนี้แทนว่ามึง come back กับ come back ให้กู 6,000 ดอลแล้วสิ่งที่เสียไปทั้งหมดกลับคืนมา ข้อเสนอเดิมดีลเดิมมึงจะได้คือ contrast กับเด็กอีก2คนและเรียซี่3กลม
ขอบคุณ บวกครับแล้ว
ค่าแก๊ปแล้วแต่ว่าพี่จ่ายทิปเอง
เดี๋ยวพี่จัดการคลิป
โอเคครับผมแล้วคลิปนี้อยากมีอะไรเล่าให้ถึงน้องพายหรือเปล่า
น้องพายก็คือคืนวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ทำไมนะพี่
ผมจำได้ว่าสตาร์ทที่โยโร่ก่อนเห็นปะที่ลงรูปอะที่ไอ้จานเหลิมก็มา
โอ้โห ที่กูพิมพ์ว่า you only live one
จานเหลิมอะไรเนี่ยคนเยอะก่อนแล้วก็ไปโอมากาเสียวอีกแล้ว
หมูชอบนะ
ชอบ
หมูโปรโมทให้ร้านเขาเนี่ยป่านนี้คนดูอยู่ที่ระยองไปกันเต็มแล้วมั้งเฮีย
นาเดียชอบ โอมากาเสียว โอมากาเสียว PMY ครับแจ๋ว
ชอบนะ
ดีบรรยากาศดีแล้วก็เรียกน้องพายมาเลยเพราะพี่ไม่ได้เรียกนะไม่ได้ตั้งใจจะเรียกน้องพายเลย
เออจริง
นาเดียเนี่ยเขาหยิบโทรศัพท์มา
อืม
แล้วเขาก็บอกเนี่ยหนูแกล้งๆส่งงานเนี่ยเอาคนนี้ไหมสวยนะ กูเลยบอก มึงจำไม่ได้ก็น้องพายไงน้องพาย ที่มึงอ่ะชอบถ่ายคลิปกับมึงอ่ะแล้วก็ส่งมาให้กูไง
โอ
อ้าวเหรอ้ มึงเรียกมาเลยมึงเรียกมาเลยเรียกมาเลย
จำได้
เรียกมาเลยเรียกมาเลยเรียกมาให้มาเลย
แล้วเป็นไงบ้าง
confirm เลยคือพี่ไม่ดูคนอื่นเลยนะปกติพี่ต้องบอร์ดสมมติถ้าบอร์ดพี่จะดูไล่อยู่ แต่พอเห็นเป็นน้องพายปุ๊บ
โหเอาเลย
เอาเลย
ติดใจรัก
รักเขา
เลยโอ้รักแล้วเหรอ
เอาคลิปขึ้นมาเลยเนี่ยก็เพราะว่าเธอนั้นมันคีมิโนโตะ
คิมิโนโตะเฮ้ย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 
สวยเพราะใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว
ผมมอบเพลงนี้ให้กับพี่หยีและน้องพายครับ
ก่อนที่คุณจะดูคลิปน้องพายแล้วก็เพลงคิมิโนโตะ
ฝาก ก่อน
ผมดีเจหยีโดจินเก่าของกาลิน่าทอล์กทอล์ก
อืม อืม
ผมได้มาไลฟ์สด TikTok แล้วนะครับ
ครับ
ไปเจอผมได้ตอน 6:30 ก็คือ 6 โมงเย็นนะช่วง
อืม
6 โมงเย็นตั้งแต่ 18:30 น.เป็นต้นไปทุกวัน
เก่งมาก
ผมจะพยายามขึ้นทุกวันและผมจะขึ้นทุกวันแน่ๆ
ครับ
จะขึ้นนาน ยันเช้าจะขึ้น24 ชั่วโมงจะขึ้นชั่วโมงเดียว
อืม
จะขึ้น5 นาทีแต่ผมจะขึ้นทุกวันตอน 6:30
อืม อืม
ถ้ามีเงิน หรืออะไรหรือแม่ขายของชำ
อืม
ผมทำประจำ
อืม
หยิบทัวร์เลทเขาเข้ามา
หยิบมา
หยิบมาขูดมา
พูดไป
แอบเติม
บัญชีแม่ถ้ารู้เลขพิมพ์ก็ไอ้นี่มาของขวัญพี่
ไม่ต้อง มาเยี่ยมมาคุยกันได้นะฮะเจอกัน 6:30 TikTok
ช่วยทำ quest ช่วยทำ
หาต่อ
quest เผื่อมี quest มาช่วยทำ quest อ่ะ
ใช่
เนาะ
อ้าวขึ้นมาแล้วครับคลิปน้องผาย
ป้าย ช่องโหว่ของชีดับมีโอกาสที่จะได้เป็น 12,000 ครับ
เยี่ยม
มีโอกาสที่จะดับเป็น 1,900 และเบรกขั้นต่ำ 3% อยู่ที่ 800 ครับผม กดรับ 1,250 มีสิทธิ์หมดครับผมเรามีอยู่แค่ 3,100 ครับไปครับพี่
หญิงหนึ่งนั้นทำให้ใจฉันโอ้ยเดี๋ยวกดที1,200เลยเหรอ
เอารอเฮียเลยเหรอ มึงจะเอาคืนเมื่อไหร่สัตว์
เจ้าคืนไอ้สัตว์ไป
ไป
โอเมก้า
โอเมก้า
โอ้ยสัตว์ ไม่มีอะไรเลยวะ บอกแล้วบอกแล้วกูบอกแล้วกูบอกแล้ว บอกแล้ว กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว
เฮีย
ยังไงอ่ะ
ผมจะบอกไม่มีเฮียอะไรเลยพี่
กูบอกแล้วกูเห็นกูคิดว่ามันเป็นสไนโง่ๆไง
บอกว่า มันคือ Wild Lotus AK47 ที่แพงสุด
ไวโรสตัส
ใช่แพงที่สุด
เจ็ดเท่ เฮีย
ไอ้เหี้ยกูตกใจ 0.05 แม่จะเย็ดไอ้เหี้ย
ยังไง
ไอ้เหี้ยข้อเสนอเดิมคอนทราสต์ครับ
คุณ ตอนแรกคุณพูดไว้ว่าถ้าได้แล้วขึ้นไปนะ
เจ็บคอเลยเหี้ย
เจ็ดเหมือนกัน <coughs> เฮียดีใจว่ะ แม่คุณพูดว่าได้อะไรขึ้นไปตอนก้นคลิปอ่ะ
ถ้าหากว่าเรา comeback 6,000
อ่ะ
6,000นี่คืนเลยนะ
อ่ะ
นี่คือยังไม่ได้กำไรแต่เราคืนละเราจะหยุดแค่นี้ละ
คืนแล้วสบาย
เพราะเดี๋ยวกูจะต้องเก็บไว้เล่นใน part ต่อไปขอโทษนะท่านผู้ชม จริงๆนะ
อยู่ตรงนี้ให้คอมเมนต์ว่า
ว่า
โคตรโหด หรือไม่ก็คอมเมนต์ว่า พี่หยีไลฟ์สด TikTok 18.30 น.แค่นั้น
อ๋อโอเค
อย่างนี้นะดีนะให้คอมเมนต์งี้ดีกว่าจะได้แบบช่วยๆกันได้เห็นกันก็
เยี่ยม ดีเขาจะได้เห็นกัน
เพราะถ้าไม่คอมเมนต์เดี๋ยวกูจะไปคอมเมนต์เองนะกูไม่เคยคอมเมนต์เลย
อ๋อ
กูจะไปคอมเมนต์เอง
ไปเมนทุกคลิปเลย
ไปคนเอง
ว่าเอ้ยกูไลฟ์สดเวลานี้นะ ก็คือ 6:30 ช่วงเย็น
ใช่ใช่ใช่
นะเป็นต้นไปไปเรื่อยๆ
ฝากมาให้กำลังใจกันได้แล้วก็ ผมโล่งใจมากเลยเหมือนดวงจะได้เด็กเอ็นอ้าว
ยินดี
มาเคลียร์กลับมา
ยินดีและยินดี
เผื่อเขาลืมไว้แล้วว่าเราคุยอะไรกันไปบ้าง
คุยกันมาว่าอ่ะก็คือผมจะคิว confirm ให้เลย
อ่ะ
คือพี่หนึ่งคน
เด็กเอ็นสองคน
พี่หนึ่งคน
อ่ะมีพี่หยีคนหนึ่งเด็กเอ็นสองคน
มีเด็ก N2 แล้วก็มีรีเจนซี่3แบน
รีเจนซี่สามกลม
สามกลมรีเจนซี่3กลมแล้วก็
กูจะ โทษ
ลืม
ลืมตัวอารมณ์เสียได้อารมณ์เสียคือห้ามพูดอะไรผิดเลยเพราะว่ารออยู่
โอเค แล้วก็มีค่าแก๊ปเด็กคนละ500คนละ400
อ่ะ400-500ได้หมด
คนละ400 บาทแล้วก็เท่านี้คอนทัด
แค่นั้น คอนทัส
ห้อง 3,800ห้อง
อ่ะ
VIP สุด
เยี่ยม ที่เหลือผมจัดการดูแลตัวเองได้
โอเคจัดไป
ไม่ว่าจะเป็นค่าทิป
ค่าวี
ค่าอะไรพวกนั้นอะ
เด็กหัวเท่าไหร่เด็กหัวเท่าไหร่
เด็กหัวละ 2,500 เอาเลนเอ็นแรงมาเลย 2,500 4 ชั่วโมง
เอ็นแรง 2,500 เอ็นแรง มีน้องพายมาไหมอันนี้ ไม่มีมีไม่ได้เนาะ
จะมีน้องมันเด็ก2 คนนะมันจะ
ดูไม่ดี
กับน้องพายไม่ได้เลย
ถ้าน้องพาย1-1ไปไง
เฮ้ยหรือว่าจะเอาน้องพายคนเดียววะแต่ให้เขาดักเลย
แล้ววีด้วย แล้ววีเลย
ไม่วีเขาไม่วี
เขาไม่วีด้วย
ไม่วีเขาไม่ใช่วีแล้วเขาก็คือห้ามพูดถึงน้องพายไม่ดีเลยคือเพราะผมรักเขาแล้ว
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ผมรักเขาแล้ว ใช่
เข้าใจก็คือเอาเด็กสองคนดีกว่าที่ไม่ใช่น้องพายเนาะ
มันรักอะรักแล้ว
เรารักจริงอะ
ชอบก็หลงอะหลงอะ
เหรอแล้วคิดว่าน้องพายเขาโอเคกับพี่ไหมถ้าหากว่าพี่ขอเขา
ก็ไม่แน่
เขาไม่แน่
ก็เลยก็คุยกันน่ารักตลอดมีงอนอะไรมั่วก็มีนะมีงอนด้วย
มีงอนบ้างพี่งอนบ้างเขางอนบ้างเหรอ
ไม่เคยงอนเขาแต่เขาเคยงอนกู
แต่เขานอยเขานอย
งอน
น่ารักนะ มันก็คือความน่ารักของผู้หญิงที่แบบเขางอนแต่มากเกินไปก็ไม่ดี
ใช่ แต่เราบางทีเราก็ต้องแบบอยู่กับสังคมนี้เราก็ต้องเผื่อใจไม่ใช่แบบมั่วไปหมดไป เอาแค่ตามงานเนี่ย นะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
นึกออกปะ อย่าไปนอกรอบอะไรเงี้ยนึกออกปะ
ดีดีดี
อยู่ในงานก็งาน
อ่า
งานเขาก็คืองานเขา นอกรอบเราไม่ต้องไปโชว์อะไรมากหรอกถ้าคนเขารักกันจริงอ่ะ
เออ เออ
เดี๋ยววันไหนมันสำเร็จเดี๋ยวมึงจะอยากได้อะไรอ่ะ
จริง
นะ
จริง
มึงอยากได้ กางเกงในวิกตอเรียหรืออะไรเงี้ย
โหอันนั้นมึงพูดโดนกูเลยวิกตอเรียนะเหมือนโดนกูเลย
อ่ะ ไม่เกี่ยวอ่ะอันนั้นเสื้อในด้วย
เข้าวิกตอเรียไปโดนเกือบ20,000 20,000 กว่ามั้งน่ะ
อันนี้แค่เกงในอย่างเดียวไงผมก็ซื้อให้ได้
โหแค่เก่งอ่ะโอ้ต้องก็ต้องซื้อไอ้นี่ดีๆของ CK อ่ะ เสื้อกับกางเกงใน
อืม
CK เขาเด็กผู้หญิงเขาชอบ
ใช่ใช่ ทุกอย่างอ่ะ แต่ตอนเนี้ย
มี Supreme ชอบไหม Supreme ก็ชอบ
ก็ชอบใช้ได้ใช้ได้สุด
แล้วหลุยนี่ซื้อไหวไหมหลุยวิตตอง
ก็ซื้อให้ได้ถ้ามันไปกันดีไปกันดีผมก็พอจะให้ได้
comeback หลุยวิตตองนะ
แต่ตอนเนี้ย
ชาแนลซื้อได้ไหมชาแนล
คือกู
ที่พูดมาเนี่ยกูยังไม่กล้าซื้อไม่มียาซื้อเลยเฮีย
เขินตัวเองอยู่เรื่อง
คือ
เวลาแบบถ่ายรูปถ่ายคลิปกับเด็กเอ็นอ่ะมันจะมีเรื่องแบบว่า คือแม่ง แต่กูก็ว่ากูไม่ได้สนใจนะแต่ใจกูอยากซื้ออยู่แล้ว เวลาแม่งบอกเออพี่หนูจะส่งคลิปให้นะที่ถ่ายกันอ่ะเวลามันถ่ายอย่างเงี้ย
น่ารักน่ารัก
เอาพี่เอา AirDrop มาดิเอาละ AirDrop ตัวกูยื่นไปเนี่ยอ่ะ AirDrop
แอร์เลยแอร์เลย
อันนี้
แอร์
แอร์เดน Android
สภาพตอนนี้คือโทรศัพท์กูยัง
ก็เลย
AirDrop ไม่ได้เลย
AirDrop ไม่ได้ไม่พอยื่นไปจอแตกด้วยไอ้เหี้ย
ตอนนี้คือน้องพายรู้สึกไงเห็นแล้วรู้สึกไงเซ็งไหม
ไม่เซ็งไม่สนใจ
แต่เราเซ็ง
กูเซ็งนิดนึงแบบว่า
เข้าใจเข้าใจ
AirDrop มันหาตั้งแต่ช่วงนี้ไปขายพวกไอ้นาเดียอะไรพวกเนี้ย
เข้าใจเข้าใจ
บอกเนี่ยเอาดิ AirDrop กูไม่สนใจแล้วกูยื่นให้ดูแล้วเอาเนี่ยมาดิ
อ่าฮะ
AirDrop มากูเปิด
สัตว์ทันสมัยก็คือ AirDrop นะครับ
พวกมึงเสือก iPhone ไงเดี๋ยวกูตามไป iPhone เมื่อไหร่กูจะเปิด AirDrop ทั้งวันเลย
โอ้ยเหี้ยเปิดส่งรูปใครเนี่ยสัตว์
จริง อ่ะ
มึงจะส่งรูปใครเนี่ย
ไม่รู้กูเปิดโชว์กันอะมาดิกูจะไปเดินหา AirDrop กูจะเดินไป มี AirDrop ไหม
เอาให้คุ้ม
เอาคืนไง
เอาให้แบบหมดเลย
กูหาน้าน้อยก่อนเลย
โอ้โห
กูอยากให้น้าน้อยโดนความรู้สึกเดียวกูแต่เขาคงไม่สนใจอะไรหรอกเพราะแม่งดมแต่กาวเฮีย